สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights ครับ ก็จะมารีวิว ออน Ethan นะครับ ออนสาย Specialist โจมตีหมู่ จะเอาไว้วางเพื่อทำ damage เพิ่มเติม โดยตัวละครผู้ เห็นว่าจะไม่มีค่าบล็อกนะครับ เป็นศูนย์ก็คือจะบล็อกตัวละคร ศัตรูไม่ได้เลย แต่สังเกตที่ระยะโจมตี คือจะเป็น โจมตีแบบ หมู่เป็น AOE นะครับ โดนทุกตัวที่อยู่ในระยะ ทีนี้ ด้วยความที่มันบล็อกเป็นศูนย์ครับ ก็จะไม่โดนโจมตีจาก พวกศัตรูที่ เป็นระยะประชิดที่ต้องเดินมา อยู่ใน โดนตอนบล็อกก่อน พอโดนบล็อกแล้วค่อยโดนโจมตีใส่ตัวที่บล็อกนะครับ แต่ก็ยังโดนโจมตีจากตัวละคร ศัตรูที่สามารถโจมตีระยะไกลได้ ตัวนี้เนี่ยก็จะโจมตีช้ามากนะครับ ว่าSPD หรือ Attack Speed เนี่ยก็จะอยู่ที่ slow ดูที่ trait นิดนึงครับ ก็ สามารถอย่างที่บอกก็คือโจมตีทุกตัวที่อยู่ในระยะนะครับ เราบอกมีโอกาสนะครับ 50% ในการหลบหลีกทั้งกายภาพและก็เวทนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถหลบได้ 50% จะโดนอะไรโจมตีมาก็มีโอกาสหลบ แล้วก็ โอกาสที่จะโดนเป็นเป้าหมายของศัตรูเนี่ยลดลงนะครับ ก็คือถ้าเกิด มีเพื่อนอยู่ในระยะ ต้องมีเพื่อนอยู่ในระยะโจมตีของศัตรูนะ คือถ้าเกิดไม่มีเลย มันเหลือตัว Ethan แค่ตัวเดียวที่อยู่ในระยะก็โดนยิง ถ้าเกิดมีเพื่อนก็จะโดนโจมตีน้อยลงนะครับ ดูที่ talent ครับ เมื่อทำการโจมตีนะครับ มีโอกาส 25% ในการตรึง ศัตรู 3 วินาที ก็คือตรึงให้ยืนอยู่กับที่ แต่ไม่ใช่ stun นะ มันเป็นการตรึงขาไม่ให้เดินนะครับ ก็คือว่าศัตรูยังสามารถโจมตีเราได้อยู่ แม้จะโดนตรึงขานะครับ มาดูที่ skill ครับ skill 1ครับ เป็น skill passive นะ ก็คือเพื่อโจมตีธรรมดาเนี่ยจะเพิ่ม damage เป็น damage เวทนะครับ เพิ่มอีก 70 damage เป็นระยะเวลา 4 วินาทีครับ ก็คือว่า มันเหมือนเป็น debuff มากกว่าเนาะ ก็คือเมื่อโจมตีใส่ ศัตรูแล้วเนี่ย ทำ เป็น damage เหมือนเผาอะเผาไหม้นะครับ70 damage เป็นระยะเวลา4ก็ต่อมาครับ skill ที่เขานิยมใช้กันก็ ออกเลย skill 1ไม่ค่อยนิยมนะ ต่อมา skill 2ก็คือเพิ่มโจมตีนะครับเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 50% โจมตีเพิ่มขึ้น 50% นะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับ จะทำให้ไอ้ skill talent เนี่ย ติดมากขึ้นนะครับ 2.5 เท่า ก็คือ skill นี้จะตรึงได้มากขึ้น 5 เท่าก็ ประมาณ ตีเป็น 2 ก็จะเป็น 50% กว่าๆ ประมาณนี้บางคิดว่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะ skill นี้จะอยู่ 24 นาที ถ้าไม่มี skill 2 เลยเนี่ย ไอตัว talent เนี่ยจะออกยากพอสมควรว่าด้วยความที่ Ethan โจมตีช้าอยู่แล้วนะ แล้วโอกาสแค่ 25% มันทำให้ตรึงเนี่ยแทบไม่ออกเลย ก็เลยนิยมว่าต้องใช้ skill 2 ถ้าเกิดกะว่าจะตึงขาศัตรูต้องใช้ skill ก็ตัวละครนี้สำหรับมือใหม่แนะนำว่า ต้องรีบปั้นนะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ ท้ายถ้าเกิดมีโอกาสก็ต้องมาปั้น ดีเพราะว่า ในด่านประเภท CC ที่เป็นกิจกรรมที่ยากที่สุดของ Arknights เนี่ย ในบางครั้งมันจะมี แท็กว่าให้ลงตัวละครได้จำกัดนะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยตัวที่เป็นประเภท Specialist แบบนี้เนี่ยที่จะโจมตีหมู่สำคัญมากนะครับจะทำให้ ผ่านได้ เกมง่ายขึ้น นี้ก็มาบอกนิดนึงว่าตัวละครนี้สามารถได้จาก shop นะครับจะเป็น shop Watcher ในราคา 150หน่วยเป็นอะไรวะ Watcher นั่นแหละ ก็ผมกดไปจน <coughs> potential มันตันแล้วเนาะ ทีนี้กลับมาที่ การไปไหนละเดี๋ยวไปเจอกันใน Paradox Simulation ครับ มาต่อกันที่ Paradox Simulation นะครับเลือก skill 2ครับ จะเลือก skill 1นะ ไอ้ด่านเนี้ยมัน Ethan มันค่อนข้างจะ RNG นะ บางทีอาจจะหลุด นี้เอา Ethan ลงเสร็จแล้ว พอให้ Ethan ฆ่า ที่อยู่ตรงนี้ให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยลงสไนไม่งั้นเดี๋ยวจะเละเอา นะครับ
戦っている時は。
ต้องฝากไว้เลย
オッケー。みんな、狩りを始めましょう。
ทีนี้เมื่อตัว แรกมันเริ่มเดินเข้าระยะครับเปิด
ここだここ。
skill
ここだここ。俺が見えないだろう。
ここだよ。ここにいたのね。
นี่ก็เรื่อยๆไปก่อน ถ้ามันหลุดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ระเบิดจะทำงาน
どうすりゃいいんだ。
เปิดอีกทีครับ
目の前真っ暗になってねえか。
สำคัญคือไอ้ตัวที่ห้ามหลุดคือ ไอ้ตัวที่วิ่งเร็วเนี่ย
指示に従います。
นี้มันเริ่มหนาแน่นก็เปิด
それ。
ไถไปก่อนนะ บางทีมันตึงไม่ติดเห็นว่าหลุดไปเยอะ ก็อาจจะต้องเล่นใหม่ ถ้าเกิดมันหลุดไปเยอะมากๆ นี่ก็ต่อ นี้มาแล้วก็เปิด
ここだよ。
แล้วเปิด skill
俺が見えないだろ。
ทางนะครับ
指示にした。それ。
skill หายไปด้วยเลย ไอตัววิ่งเร็วเนี่ยห้ามหลุดเด็ดขาดเพราะว่ามันระเบิดมันทำงานไม่ทันนะ
ここに
ระเบิดมันจะเปิดหลังจากตัวผ่านไป นี้เมื่อ skill พร้อมก็กดไปเลยครับ
目の前真っ暗になってねえか。
ถ้าเกิดมันตึงไอ้ ตัวหอกไม่ติด
ここにいた
ชิบหายแน่นอน
のね。
ก็ด่านนี้ก็จะลุ้นๆหน่อย
俺だって頑張ったぜ。
ว่า
あんたも見てただろう。
มัน ขึ้นอยู่กับว่าไอ้
なあ。
skill Ethan อ่ะมันตึงติดไหมคือถ้าเกิดมันตึงไม่ติดเนี่ย ก็คือจบครับต้องเล่นใหม่ จะติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ถ้าเกิดดวงตัวจะต้องลองหลายรอบ ที่เอาจริงๆอันเนี้ยผมก็ไม่ได้ take เดียวนะเพราะว่าแม่งหลุดไปหลายรอบมากเลย ตรงนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ รีวิว Ethan แล้วก็ Paradox Simulation ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับ